สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้บุ๊กตื่นมาออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตอนแรกบอกตรงๆเลยว่าขี้เกียจตื่นมาก รู้สึกว่าแบบทะเลาะกับตัวเองอยู่นานว่าแบบเฮ้ยจะตื่นไปดีไหมจะออกกำลังกายดีไหมวันนี้พักดีไหมอุ้ยขี้เกียจจังเลยโอ้เหนื่อยจังเลยอะไรอย่างนี้บลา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 และสุดท้ายก็ขุดตัวเองขึ้นมาแล้วก็มาออกกำลังกายได้ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบุ๊กออกกำลังกายตามคลิปนี้เลย สามสิบ นาทีลดไขมันอยู่ที่ไหนก็ฟิตได้ค่ะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยบุ๊กทำทั้งหมดหนึ่งรอบด้วยกันแต่บอกเลยว่า burn ได้เยอะมาก แล้วมันมีคำถามหนึ่งที่โดนถามกันมาเยอะมากช่วงนี้ว่าขี้เกียจออกกำลังกายทำยังไงดี บอกตรงๆเลยนะคะว่าบุ๊กก็ขี้เกียจเหมือนกัน บุ๊กไม่ได้แบบฟิตไม่ได้คึกไม่ได้อยากจะออกกำลังกายทุกวันเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้บุ๊กลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้ก็คือเป้าหมายค่ะ บุ๊กเนี่ยพยายามคิดเป้าหมายของตัวเองให้แบบชัดเจนแล้วก็ให้มันอยู่ในหัวตลอดเลย เป้าหมายของบุ๊กตอนนี้ก็คืออยากลดไขมันอยากเพิ่มกล้ามเนื้อ อยากออกกำลังกายท่ายากๆได้ ดังนั้นเนี่ยบุ๊กก็ต้องมาออกกำลังกายแล้วก็ฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะ หลายๆคนที่รู้สึกขี้เกียจรู้สึกไม่มีแรงบันดาลใจรู้สึกไม่อยากออกกำลังกาย เพราะว่าเขาไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราควรหาเป้าหมายที่ชัดเจนแบบให้เห็นรูปเลยก็ได้ อย่างเช่นบางคนเนี่ยตั้งรูปนางแบบหุ่นดีๆที่เราใฝ่ฝันต้องการจะเป็นเนี่ยไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์อ่ะแล้วก็เอาไว้ดูบ่อยๆทำให้เราเนี่ยกระตุ้นที่จะไปออกกำลังกาย หรือบางคนก็มีเป้าหมายว่าตรวจสุขภาพปีหน้าไขมันต้องลดน้ำตาลในเลือดต้องลด หรือว่าบางคนมีเป้าหมายทางด้าน performance ก็อยากแบบวิ่งให้ได้เร็วขึ้น หรือว่าวิ่งให้ได้นานขึ้นก็ต้องซ้อมวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้ ซึ่งการมีเป้าหมายเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยหาเป้าหมายตัวเองให้เจอนะคะ แล้วก็ลงมือทำค่ะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องถามเยอะ ทำไปเลยเนาะ โอเค ส่วนตอนนี้บุ๊กก็ขอตัวลงไปหาของกินแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า มื้อแรกวันนี้บุ๊กจะกินอะไร และมื้อแรกในวันนี้นะคะบุ๊กมากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ซึ่งเมนูที่บุ๊กสั่งก็คือนี่เลยวุ้นเส้นนี่แล้วก็หมูล้วนไม่ใส่ลูกชิ้นนะคะ ใส่ผักแล้วก็เพิ่มผักบุ้งมาหนึ่งถ้วย แล้วก็จะใส่ไข่ต้มหนึ่งฟองค่ะ และนี่เขาก็ให้ผักมาเต็มเลย ก็จะใส่ถั่วงอกลงไปอีกด้วย ใส่ลงไปเลย ข้างบนว่า ร้านนี้อร่อยรู้สึกว่าเส้นมันแบบหนึบๆดีด้วยอะ เป็นวุ้นเส้นที่รู้สึกอร่อย ร้านนี้เลยค่ะ เผื่อใครอยากมา และหลังจากที่เรากินก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จนะคะ วันนี้พี่บอมอยากกินกาแฟและพี่สุกี้อยากกินช็อกโกแลตเย็นก็เลยมาที่ร้านกาแฟกันค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยพี่สุกี้บอกว่าเป็นร้านกาแฟเอ๊ะเป็นร้านช็อกโกแลตเย็นที่แบบว่ารสชาติอร่อยที่สุดเลยใช่ไหม
ถูกต้องเพราะว่าช็อกโกแลตเขา blend เอง
อ๋อ
ร้านเจ๋งมาก
เออร้านนี้มีชื่อว่า
ชื่อร้านชื่อ High Coffee Roaster ค่ะ
อ๋อแถวงามวงวานนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองมากินได้ ส่วนบุ๊กก็จะชิมๆของทุกคนละกันวันนี้ก็ไม่ได้สั่งอะไรของตัวเอง เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากกินอะไรเท่าไหร่ นั่นอะไร ทาร์ตไข่ ส่วนนี้ล่ะ ครัวซองอุ้ยน่ากินอ่ะ และนั่นล่ะ นั่นคือตู้เค้กใช่ไหมทุกคนโอ้ยอยากกินเค้กเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ <gasps> นั่นบุ๊กดีชีสพายบุ๊กแอบเห็นอยู่ นี่มาแล้วนะคะโกโก้ที่พี่สุกี้บอกว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้วนี่แก้วนี้ เป็นยังไงอร่อยไหมคะ
อืมสุดอะเข้มข้นมาก
เออขอลองว่างขอลองว่าง คือแก้วนี้นะคะ สั่งหวานน้อยแล้วด้วยนะ เดี๋ยวชิมก่อน อืม เข้มปะเข้มข้น อร่อยจริงๆ แล้วก็หวานน้อยด้วยทุกคน ชอบ ตอนแรกคิดว่าจะแบบกินนิดเดียวนะเผลอแป๊บเดียวหมดไปครึ่งแก้วแล้ว นี่แหละ ฟันดำเลย และมื้อเย็นในวันนี้นะคะ ก็กินไข่เจียวใส่หมูสับกระเจี๊ยบแล้วก็หัวไชโป๊ค่ะ และนี่นะคะก็คือผักต่างๆลวกก็มีทั้งผักบุ้งกวางตุ้งผักกาดขาวค่ะ กินคู่กับข้าวกล้องนี่ เป็นมื้อที่มีสารอาหารครบถ้วนมากเลยค่ะ กินกันดีกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ของโปรแกรมฟิตหุ่นแล้วเนาะวันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ แล้วบุ๊กก็ตื่นสายตื่นสายมากแล้วก็เพิ่งมาคิดอีกทีนึงว่าเฮ้ยยังไม่ได้ตัดคลิปออกกำลังกายเลย ต้องลงวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ ดังนั้นบุ๊กก็เลยนั่งตัดคลิปออกกำลังกายปาเข้าไปสามโมงเย็นเพิ่งเสร็จค่ะ ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ตอนนี้ดื่มแต่น้ำเปล่าไป แต่ถามว่าบุ๊กหิวไหมก็รู้สึกเฉยๆเลยนะคะ ไม่ได้หิวอะไรเพราะว่าบุ๊กเหมือนทำการ fasting มาสักพักหนึ่งแล้วร่างกายเราก็เลยชิน แต่สำหรับใครที่ไม่เคยทำบุ๊กไม่แนะนำให้อดอาหารนานขนาดนี้เนาะส่วนใหญ่เนี่ยบุ๊กจะฟังเสียงของร่างกายเป็นหลัก ถ้าวันไหนตื่นมาแล้วรู้สึกหิวบุ๊กก็จะกิน แต่ถ้าวันไหนรู้สึกแบบเฉยๆก็จะกิน late หน่อยค่ะ อย่างวันนี้นะคะบุ๊กก็จะออกไปกินข้าวนอกบ้านเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในตู้เย็นเสบียงของเราหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้บุ๊กจะพาไปกินที่ไหนบอกเลยว่าเป็นที่ที่ตื่นตาตื่นใจทุกคนแน่นอนตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะบุ๊กก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบุ๊กจะมาหาของกินที่งานเกษตรแฟร์ค่ะทุกคน ก็มาจอดรถไกลมากนะคะ แล้วก็ต้องเดินเข้างาน จริงๆ แล้วเขามีรถรับส่งนะคะ แต่ว่าบุ๊กเลือกที่จะไม่นั่งรถค่ะ เพราะว่าการนั่งรถเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ได้ burn ถูกไหมการเดินมันก็จะช่วยทำให้เราเผาผลาญได้มากขึ้น แต่คนชอบคิดว่างานแฟร์แบบนี้เนี่ยมีแต่ของอ้วนๆเราไม่ควรมา แต่จริงๆแล้วเราสามารถเลือกกินของที่ดีได้นะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเกษตรดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีของเกษตรที่มันแบบ healthy ดีต่อสุขภาพอยู่บ้างเนาะ เดี๋ยวบุ๊กจะพาไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามมาเลยค่ะ อย่างแรกที่เจอเป็นนมข้าวโพดของไร่สุวรรณค่ะ ใครที่ชอบไปกินแบบว่านมข้าวโพดตอนที่ไปปากช่องนี้ต้องชอบมากเลย ไม่ต้องต่อคิวยาวเลยด้วยนะคะ ซึ่งน้ำนมข้าวโพดอันนี้เขาใส่น้ำตาลแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะคะทุกคน ก็ถือว่า healthy อยู่เนาะ นี่นะคะเราจะเดินกินไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นขนมครกทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ บุ๊กชอบกินมากเลยอันนี้อร่อยมาก ถามว่า clean ไหมมันก็ไม่ได้ clean มากหรอก แต่ว่ามันมีความแบบเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ มันก็ยังดูมีความแบบ healthy อยู่เนาะนี่ มีหลายหน้าให้เลือกมากเลยค่ะ อร่อยทุกหน้าเลย ป่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อว่ามีอะไรที่น่ากินบ้าง คือเป็นปั้นขีบอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้น้ำมันทอดเลย
ใช้น้ำมันมะพร้าวในการนวดแป้งด้วยค่ะ
อ๋อ
ถ้าอันนี้ตัวแป้งจะทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ สำหรับคนที่แพ้แป้งสาลีอเนกประสงค์
อืม
นะคะ
healthy โดนมาอีกหนึ่งนะคะ คือปั้นคลิปอบค่ะ เป็นแป้งไรซ์เบอร์รี่ด้วย คือเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยแปลกมาก เพราะว่าบุ๊กก็ชอบกินปั้นคลิปอยู่แล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้เขาให้ลองชิมก็อร่อยดี คือมันไม่ได้กรอบมาก แต่แบบกรอบกำลังดี ดีงามมาก
ไม่มีใครเห็นหรอก เนียน
ขอบคุณค่ะ คือแบบว่าที่นี่ก็มีผักถูกมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้บรอกโคลี่สามหัวห้าสิบหัวใหญ่ๆเลย ก็ถ้าใครอยากมาซื้อผักก็มาซื้อที่นี่ได้นะคะ มีผักปลอดสารพิษ ผักจากเชียงใหม่ ผักโครงการหลวงอะไรเยอะแยะมาก คือในงานมีสตรอเบอรี่ขายเยอะมากแล้วก็ราคาถูกมากค่ะนี่แก้วนี้สี่สิบบาทเองค่ะ หั่นมาแล้วก็ล้างมาแล้วเรียบร้อยพร้อมกินเลยอร่อยหวานฉ่ำมาก นี่นะคะยำมะม่วงปลากรอบใส่แอปเปิลด้วยเยอะมากราคาแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนถูกมากเลยอ่ะ อืม แล้วก็ถ่ายรูป
เนื้อของไทยคะเจ็ดสิบค่ะ
ยำมะม่วงเผ็ดมากเพราะว่าสั่งเขาไปนะคะว่าเผ็ด ตอนนี้รู้สึกว่าอยากกินอะไรหวานๆเย็นๆแล้วก็มาเจอร้านไอศครีมสาหร่ายเกลียวทองจากเชียงใหม่ดูน่าสนใจเนาะลองดีกว่า อร่อยค่ะบุ๊กสั่งมาสองรสเลยเป็นรสสาหร่ายเกลียวทองแล้วก็รสสาหร่ายผสมมิ้นท์นะรสมิ้นท์เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นหอมมิ้นท์มิ้นท์อร่อยดี แปลกใหม่ดี ตอนนี้นะคะก็เดินกลับมาจะขึ้นรถแล้วค่ะ ดูของเยอะมากเลยมีของไปฝากที่บ้านด้วย หลายสิ่งอย่างผงผักผลไม้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบุ๊กก็มาตั้งแต่ประมาณบ่ายสี่จนตอนนี้คือสองทุ่มเกือบครึ่งแล้วค่ะทุกคน คือเรียกว่าเดินมาราธอนมากไม่ได้นั่งพักเลยเดินไปกินไปตลอดเลย ซึ่งระยะทางในวันนี้นะคะ ก็เดินไปทั้งหมด ห้าจุดแปด กิโลค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ก้าวนะคะ ก็ถือว่าเยอะนะ วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย แต่ว่าเราก็ยังได้เดินเดินไปกินไปเนาะ <laughs> มีความสุขค่ะ ส่วนตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้เพราะว่าตอนนี้อิ่มมากคิดว่าเย็นนี้คงจะไม่กินอะไรแล้วเนาะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย